อะไรก็แล้วแต่ขายข้าวซื้อให้ลูกเลยครับถ้าลูกรักอาชีพมวยได้แน่นอนครับได้คืนแน่นอนนะครับ
เอายืนตรงกลางครับท่านมอบมาลายเสร็จยืนตรงกลางเลยครับมอบคนละร้อยสองร้อยก็ไม่ว่าครับ สอสันเทียครับนักชกจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับทีมงานสอสันเทียทีมงานช่างนาสอสันเทีย น้ำเงินครับวีรชัยจิ๋วศิษย์วีรชัยครับ นักชกจากอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ทีมงานของ คุณลุงวีรชัยทีมงานของแอนอินดี้ทีมงานน้องเนย ศิษย์วีรชัยครับ คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปโจโจ้เล็กกับสืบสกุลครับ บ้านกวดบุรีรัมย์ทีมงานศิษย์วีรชัย ยกที่หนึ่ง
เอาละครับตัวเล็กๆเด็กน่ารักครับสิบแปด สิบเก้าโลกรัมครับ มาดูการออกอาวุธของเขา โอ้ครับเป็นคู่แรกเลยครับเป็นอีพันดาวที่มาดูครับโอ้โหศิลปะการออกอาวุธ นี่ แดงก็ตะวันทูตโสสันเทียนมันก็มีชัยจิ๋วมาดูครับหมัดขวา เวียงครับนั่นลื่นล้มไปเองครับนี่ น่ารักครับนะครับแบงค์ห้าร้อยเก่าๆแบงค์พันเก่าๆมอบให้
เอาทีมงานสืบสกุลสิทธิ์โคสง่าครับทีมงานที่มาลงเดิมพันครับ
ลูกหลานของเรามอบได้เลย
มาพบที่ล็อกบรรยายด้วยครับ ทีมงานสืบสกุล พบที่ล็อกบรรยายด้วยครับคู่ต่อไปครับโจโจ้เล็กกับสืบสกุลรวมตัวกันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ท่านมารับทุนคืนครับ
มาดูอาวุธครับความสู้ โอ้โหน่ากลัวครับนักมวยผมจะมีการฟิตซ้อมตั้งแต่ลูกนี้ครับเจ้าวันที่ครับเข้า เม็ดต่อเม็ดมาดูครับความสู้ที่เข้าขวาเข้าไปครับเจ้าวันทูตเจ้าวันทูตที่เข้าขวาเวียงเข้าไปครับเวียงเข้าไปครับ โอ้โหน่ารักน่ารักอาวุธ ร้ายกาจครับแข้งแข้งครับหมัดแรกหมัดครับ วางเอาหายใจ เดียวชัยจิ๋วลงลงไป แข้งขวาครับหมัดครับหมัดขวาเจ้าวันที่เข้าขวา โอ้โหเรียใจครับโอ้โห อาวุธโหดโหด นักมวยน่ารักน่ารักหมัดขวาครับวันที่แข้งขวาแข้งหมัดขวาแล้วครับ วีชัยจิ๋วเอามาดูครับเข้าขวาตรงนี้ยังไงเจ้าวีชัยจิ๋วลงลงไป โอ้โหโอ้โหแลกเข้าหมัดแข้งหมัดขวา เจ้าวันที่เข้าซ้ายครับเข้าขวา ขวาและขวาครับมันเปิดมันดอกออกออกโอ้โหสกัดเจครับลูกนี้ล้มทั้งคู่ เอาเริ่มจะหายใจกันแรงแล้วครับตอนนี้เอาละครับเชียร์เอาละล้มทั้งคู่ หายใจไม่ทนครับใจใหญ่ครับเนี่ยเจ้าวันที่กับเจ้ามีใจครับโอ้โห ปรบมือให้กำลังใจน้องเลยครับแม่ ผมเชื่อ
ห้าร้อยจะได้ลงตัว
เอาละ โอ้โห แข้งขวาแลกหมัดครับจะรอท่ากันครับล้มทั้งคู่ครับ เจ้าเวียชัยจิ๋วอยู่ข้างล่างครับตอนนี้เดินครับมีชัยจิ๋วออกแข้งแข้งออกครับโดนทีกันครับ แลกหมัดครับแข้งออกแข้งครับแข้งออกแข้งออกครับมาดูวงในครับเข้าขวาเข้าซ้าย ซ้ายขวาแล้วกันกันเลย ดูกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกครับ อยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับตอนนี้ เข้าครับมีใจเข้าซ้ายวันที่เอาแล้วครับนี่โอ้โห เบียดกันครับ หมดยกสุดท้ายขวาแล้วแข้งแข้งแข้งขวา มาดูครับลูกนี้หมัดขวาวิ่งชัย หมัดขวาวันที่แข้งไปครับหมัดแรกขวาตอกขวาตอกขวาแล้วครับเจ้าวีชัยจิ๋วเข้าขวาเจ้าวีชัยจิ๋ว เจ้าวันที่โอ้โหเมตตาครับ หมัดขวาหมัดแรกหมัดแข้งอยู่ตรงไหนครับล้มลงไปทั้งคู่ครับนี่ หมัดแรกเข่าครับโอ้โหขวาแรกเข่าขวาแม่เจ้าวีชัยจิ๋วกับเจ้าได้วันที่คู่นี้โอ้โหมันครับ ขวามีใจหมัดขวาวันที่ตอกขวาซ้ายมีใจ ขวาวันที่โอ้โหหมัดซ้ายมีใจหมัดขวาทีครับ หมัดขวาวันที่ แข้งขวามีใจ โอ้โห มองกันไม่ออก โอ้โหต้องต่อต้อง ต่อต่อบอกบอกกันไม่ถูก โอ้โห ดูไม่ออกพี่น้องคุณ
ขอเสียงปรบมือครับพี่น้องครับนี่
โอ้โหรอดูผลตัดสินครับ จริงๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ครับพี่น้องนี่
โอ้โห
เก่งเก่งทั้งคู่ครับ
ครับ เก่งเท่าเท่ากันครับอ่า เอาคู่ต่อไปว่ากันไป